คุณต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ความสม่ำเสมอมันสำคัญเนาะ แต่การที่เราพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็สำคัญเช่นเดียวกัน ถ้าคุณทำสม่ำเสมอแล้วแบบ ทำเหมือนเดิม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 ไปเรื่อยๆอ่ะ มัน มันไม่มีการพัฒนาเลย เหมือนกับนึกภาพแบบนี้นะ คุณทำข้อสอบ แล้วคุณผิดข้อหนึ่งอะ สมมุติคุณไปตอบกอไก่ แล้วมันผิด คุณตรวจแล้วอะ คุณรู้แล้วว่ามันผิด แล้วรอบต่อไปอะ คุณกลับมาทำอีข้อสอบชุดเดิมชุดนี้เลยนะ คุณก็ตอบกอไก่เหมือนเดิม คุณคิดว่ามันจะถูกปะ มันก็ไม่ถูก มันไม่มีทางถูกไปได้ นึกออกปะ ทำไมคุณไม่ลองเปลี่ยนไปกาขอไข่ดูล่ะ เผื่อมันจะถูก ถ้ารอบเนี้ยขอไข่ไม่ถูกอีก คุณก็เปลี่ยนไปกาคอควาย ไปกางองู มันก็ต้องถูกสักวันหนึ่ง ถ้าการกระทำคุณยังเหมือนเดิม คุณจะหวังผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมได้ยังไง ถูกไหมคะ ถ้าวันนี้คุณกลับไปดูคลิปตัวเองอะ แล้วเห็นว่ามันมีจุดบกพร่อง เฮ้ย ยังพูดไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเลย ภาพยังไม่ค่อยสวยเลย แล้วคุณก็ปล่อยไป แล้วคุณก็ทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมอย่างนั้น เฮ้ย ฉันก็ทำสม่ำเสมอนะ ทำไมแบบฉันยังไม่โตสักที มันคือข้อนี้ค่ะ มันคือข้อนี้เลยทุกคน เพราะฉะนั้นสม่ำเสมอด้วย พัฒนาด้วย